ครับผมครอบครัวหาเฮียสายแซ่บครับผมนี่ครับ ตั้งแต่โจไลฟ์สด Facebook แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่สิส่งแม่มะลิอีหลีแล้ว ข้างบนนี่ก็จะเป็นพ่อเป็นแม่ตาหน่อยครับผม แล้วก็ลูกชาย ถ่ายรูปไว้เป็นเรื่องครั้งสุดท้ายครับสามเณร ลูกชายน้องบอล อ่า
โอ้ไปเสี่ยงไว้ว่าสิแม่อยู่กลาง
แขกที่มาร่วมงานหลายครับผมยูทูบเบอร์ล้วนๆเลย เก็บภาพส่ง คลิปนี้ก็สิถ่ายบ่โดนครับเป็นคลิปสั้นๆ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นก็อยู่ซอยงานเพิ่นครับแล้ว ให้ล่วงแล้วก็ค่อยมาเก็บ ภาพให้เบิ่ง ในโค้งสุดท้าย โจก็ เป็นดังตัวแทนของ อีแม่ยายสินกินแซ่บนะครับแล้วก็อ้ายยุ้ยครับผมแล้วก็ครอบครัวครับผมมา มาส่งแม่มะลิ เห็นบ่โล่เงินเพิ่น มะลิวัลย์ นะ
พวกไม่ซี่บอกขึ้นไปว่านี่ พวกไม่ซี่ขึ้นไปแม่ ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป ไปแม่ ไปไปถ่ายรูปไป
สิเลยบ่
เอออยู่ห้านพี่อยู่ห้านนี่ผู้ห้านพี่พวกมันซี่ขึ้นลงมานี่เออเออมันลงมาน้ำเออ
ให้ ลูกหลานครับมาถ่ายแมซี่ เป็นที่ระลึก
ญาติเยอะญาติเยอะแม่มะลิญาติเยอะ
นั่นละมั้งลูกสาวเพิ่น แม่นบ่คือเด็กน้อยเพิ่น
ยกบ่ครับ
ที่
ขอขอทีมงานนะครับ
โอเคครับฝากไว้ครับผมเดี๋ยวโจขึ้นไปถ่าย สักหน่อย